Arise Crossover ในคลิปนี้นะครับไม่ได้มาสอนวิธีการเล่นแต่อย่างใดนะครับทุกคนอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าสำหรับแมป Arise Crossover นั้นได้ไม่มีการอัปเดตอีกแล้วนั่นเองนะครับคือจะบอกว่ามันไม่เชิงว่าไม่อัปเดตอีกแล้วนะครับคือเขาก็กำลังแก้ตัวของบั๊กกันอยู่นั่นเองนะครับที่ทุกคนน่าจะเห็นกันหลักๆเลยนะครับนั่นก็คือแบบเอ่ออัพกิลไม่ได้หรือว่าบริจาคเพชรให้กิลไปเท่าไหร่มันก็ยังคงเป็นศูนย์หรือว่าผมบริจาคให้ไปแค่หนึ่งอันนะทุกคนตอนนี้ก็คือเนี่ยให้แค่หนึ่ง gem นะครับผมก็จะขึ้นเป็นตัวของ ไอ เอ็น เอฟ แบบนี้นะครับ เท่ากับว่ามันบั๊กนะทุกคนก็คือผมไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัวของกิลให้ได้เลยนะครับ ตอนนี้คือมันบั๊กอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะอัปเกรดกิลได้ และแถมเงินเพชรมันก็ตันอยู่ที่ ซี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันสูงสุดของแมปแล้วนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้นะครับแมป Arise Crossover มาอยู่ในจุดสูงสุดของมันเองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเด้งขึ้นตรงนี้ให้นะครับ มียูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับ ได้ทำการทักหาหนึ่งในผู้พัฒนาหรือว่าเป็นแบบคนที่เขาดูแลแมปนี้นะครับ ได้มีการที่จะปรับปรุงนะครับ แก้ไขไปแล้วนะครับ ก็คือเขาแบบว่ายูทูบเบอร์คนนี้เขาสอบถามว่าแมปจะมีการอัปเดตอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแมปมันได้อยู่จุดสูงสุดของมันเองนั่นแหละนะครับ ก็คือแมปกำลังจะตายนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าสำหรับแมปตัวของ Roblox แต่ละแมปนะ อย่างที่รู้กันดีนะครับ ชาว Roblox เนี่ยแน่นอนว่าถ้าแมปไหนไม่อัปเดตแล้ว แสดงว่าแมปนั้น มันก็จะต่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์ให้เล่นแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ dev ของแมป Arise Crossover นะครับ เขาก็พยายามแก้เรื่องนี้กันอยู่นะครับ หลักๆ คือเขาบอกว่าเขายังคงจะแก้บั๊กอยู่นะครับ เขาไม่รับปากเรื่องของคอนเทนต์ใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาณตอนนี้นะทุกคน ก็เอาง่ายคือแมปเนี่ยมันบั๊กกระจุยนะครับ กระจายแถมคอนเทนต์ไม่มีเลยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่ค่อยทำ Arise Crossover แล้วนะครับ ผมไปทำตัวของ Solo Hunter แทนนะครับ ซึ่งเป็นแมปคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะไม่คล้ายกับ Arise Crossover มันจะคล้ายๆกับ Arise Ragnarok นั่นเองนะครับ แล้วถามว่าทำไมผมไม่ไปเล่น Arise Ragnarok นะครับ ทั้งๆที่ผมเคยเล่นนะครับผมก็บอกเลยว่าผมรู้สึกว่าด้วยระบบต่างๆที่ผมลองเล่นนะครับ ทั้งสองแมปตัวของ Solo กับ Arise Ragnarok เนี่ย ก็คือ มันมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าแตกต่างเรื่องของการเเล่นง่ายกว่านะครับสำหรับตัวของ Solo Hunter เนาะทุกคนก็ให้กระแสไปที่เกม Solo Hunter นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะบูมนะตอนนี้เนาะก็คนเล่นอยู่หลักหมื่นนะครับ แต่กับ Arise Ragnarok เนี่ยคนเล่นอยู่ที่หลักร้อยกว่าเองนั่นเองนะครับ ก็คือแมปมันยังไม่บูม แต่ถ้าผมไปเล่นเนี่ย ถ้าผมไปเล่นควบคู่กับ Solo Hunter ทุกคนจะดูกันหรือเปล่านะครับ แต่นี่คือก็อยากรู้ในมุมนี้เหมือนกันนะครับ พอดีว่ามีใครบางคนเล่นย้ายไปเล่นแมปตัวของ Arise Ragnarok หรือเปล่านะครับ จะได้ทำข้อมูลจากเกมนั้นมาด้วยนั่นเองนะครับ จะได้เป็นหัวแถวในเกมนู้นด้วยเนาะ แต่ว่า Solo Hunter เนี่ยมีคนเล่นเยอะมากแล้วนั่นเองนะครับ โอเค แต่ด้วยความที่ผมเป็น ซี ซี แต่ว่ายังเป็นแบบ Journey นะ ยังไม่ได้แบบว่าเป็นแบบรุ่นเล็กอยู่นะครับ เป็นคอนเทนต์ยูทูบเบอร์แบบว่า content creator แบบเด็กเล็กอยู่นะครับ ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับแมป Arise Crossover นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการเล่นมันมานะทุกคน ตั้งแต่ เขาเรียกอะไรช่วงแรกๆเลยนะครับ แต่ว่ามาเล่นในช่วงที่ ยู ไอ มันปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ แบบว่ามาเล่นจริงจังแล้วถ่ายลงช่องคือตอน ยู ไอ มันปรับเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ผมมาเล่นจริงๆน่ะหน้า ยู ไอ มันยังเป็นแบบแบบนี้อยู่เลยนะครับ แบบว่าเนี่ยแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปลงช่องแต่อย่างใดนะทุกคน ซึ่งแต่ละระบบนะครับก็ทำให้ผมได้ทำการเล่นมาแบบนี้นะครับ ก็มีผู้ติดตามถึง สี่พัน กว่าคนด้วยแมป Arise Crossover นะครับ แถมทุกคนในช่องเนี่ยก็ชอบดูกันมากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผม cast แมปนี้มาแล้วทุกคนติดตามเรื่องของแมป Arise Crossover นะครับ แต่ว่าตอนนี้แมป Arise Crossover นะครับ คอนเทนต์เนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ อัปเดตใหม่ๆไม่มีแล้วนะครับ ที่ผมจะมานั่งสรุปอัปเดตมันไม่มีแล้ว ถ้าผมจะมาอัดคลิปอีกก็คงจะเป็นตอนที่แมปมันมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมก็ยังคงพับเก็บตัวของแมป Arise Crossover ไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง stat กันบ้างนะครับ แบบว่า status เนาะทุกคน ก็คือตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าชั่วโมงการเล่นของผมเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบหกวันกับ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตีเป็นประมาณสัก สี่ เดือน ห้า เดือนได้นะครับ ตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาเลยนะครับสำหรับแมป Arise Crossover อยู่กับช่องผมนานมากนะครับ เป็นค่า stat ที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับ แถม Robux ถามว่าเติมไหมนะ อันนี้คือผมว่าผมน่าจะเติมไปหรือเปล่า เจ็ดสิบแปด อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ ผมใช้ Robux กับแมปนี้หรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆคือใช้ผมเปิดเซิร์ฟวีนั่นเองนะครับ เปิดแค่ครั้งเดียวแหละนะครับ แล้วก็นี่คือค่า stat ทั้งหมดที่ผมเล่นมาแล้วทุกคนก็มันอาจจะเยอะบ้างไม่เยอะบ้างบางอันผมก็ไม่เคยลงด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย จี อาร์ rank ดันนะครับโอ้โหเรื่องไหนเล่นมายังศูนย์อยู่เลยนะครับ นี่คือค่า stat ทุกยงทุกอย่างครับ แล้วก็เนี่ยนี่คือที่เล่นมานะก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะเลยนะครับสำหรับโหมดใหม่เนาะก็เรื่องของเอ่อ achievement นะครับต่างๆก็ไม่ค่อยจะเคลียร์หมดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเอา ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยไปเล่นตัวของ Solo Hunter แทนนั่นเองนะครับ โอเค ก็ก่อนที่เราจะจากนะครับสำหรับแมป Arise Crossover นี้ไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเออผมก็เลยฝากชื่อไว้ในบอร์ดตอนนี้นะครับ อาจจะโดนแทนที่โดยเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่จะมาแทนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมติดบอร์ดอยู่นะครับ อยู่ที่ชั้นที่เอ่ออาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่อยู่ที่ชั้นประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อยสิบสาม เนี่ยแหละนะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี่นะครับ อันดับที่ เจ็ดสิบหก นะครับทุกคน ก็ผมได้ฝากชื่อไว้บนบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมไม่เอาอันดับหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าก็หลังจากที่ผมได้ฝากชื่อไว้ในบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบหก นะครับ หรือว่าใครจะมาโค่นล้มก็ได้นะทุกคน เออ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับแบบเนี่ยบอกเลยว่ามันแบบผมเล่นมาจนเข้าใจ ระบบต่างๆของมันเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งอยู่ได้กันนานมากนะครับ แต่ว่า map มัน no content แล้วจริงๆนะครับ โอเค ก็ quest ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ quest หลักอะไรเงี้ยผมยังลองดองดองไว้อยู่นะครับ เพราะว่าเผื่ออัปเดตมาแล้วมันจะมีการแบบว่า rebirth อีกนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบต่างๆ คือมันตันแล้วนะครับ คือชั้นปราสาทก็ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครไปถึงนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ใน Index นะครับ ผมเก็บเอ่อ เกือบครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวของเอ่อปราสาทนะครับพันชั้นเนี่ยเหลือแค่ประมาณสี่ชั้นสุดท้ายนะครับผมก็พวก relic อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็เหลือแค่สี่ชั้นสุดท้ายในปราสาทเนาะแล้วก็มีตัวของตัวนี้ด้วย อุ้ย ตัวของ accessory ผมยังเก็บไม่ครบนะ แต่ว่าผ่านหมดแล้วล่ะนะ ค่อยไปเก็บทีหลังก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติด beta นะครับ ก็ต่างๆนานานะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็ตั้งแต่เล่นมานะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันเยอะมากแล้วครับ ไม่ว่าจะเปิด on หรืออะไรนะครับผมก็นี่เลยนะครับฉายาลับอย่างเช่น Summer Monarch นะครับ ที่ทุกคนตามหากันตอนนั้นคือตามหาให้ควักนะครับ แล้วก็นี่ครับล่าสุดก็มีตัวของฉายาลับแค่ฮาโลวีนนะครับ แล้วก็คริสต์มาสถึงสองฉายาเลยทีเดียวนะครับ ปกติมีแค่หนึ่งเนาะเออนะครับผมก็ตัวของอีเวนต์นะครับต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นคริสต์มาสหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่เอาออกไปนะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตั้งแต่เอ่อตอนนั้นนะครับที่เขาจะบอกว่าจะเอาออกนะครับ แต่ว่ายังไม่เอาออกนะทุกคนอืมก็ใครอยากเล่นแบบนี้ต่อก็สามารถที่จะมาฟาร์มตัวของเอ่อคริสต์มาสนะครับ เพื่อซื้อน้ำยาต่างๆไว้ดองได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาออกไปเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งน้ำยาเนี่ย boost อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ่อไม่ใช่เป็นเป็นแปดสิบเจ็ดเลยนะครับ คือมันเยอะมากนะเออเป็นแบบน้ำยาที่ boost นะครับ boost มาเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นแบบเอ่อระบบอะไรที่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แต่ก็ได้เห็นแต่ว่า map เขาแบบถ้าอัปเดตจำเจอะเอาง่ายๆนะครับ คือ map นะครับ มันก็ค่อนข้างจะอัปเดตแบบจำเจ นะครับผมว่าแบบว่าเออเงาใหม่อะไรเงี้ยครับว่าแต่ว่าวิธีเดิมอย่างเช่นเล่นตัวของ Infinite นะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มอะไรก็ Infinite นะครับ เอออะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับว่า map มันเป็นแนวแบบเออเขาเรียกอะไร simulator หรือเปล่าแบบว่าเก็บเงาอะไรเงี้ยนะครับ แบบว่ายืนตี เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับ ซึ่งเออก็ เอ เอฟ เค ส่วนใหญ่ก็ตรงธีมแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันน่าเบื่อนะครับเออแบบว่าคอนเทนต์มันตันไวเกินครับ แบบว่าหลังๆมาก็คือทำอะไรก็ตันหมดแล้วนะครับ บางคนก็คือเพิ่งอัปเดตมาแบบไม่ถึงวันด้วยซ้ำก็เก็บของอัปเดตใหม่ครบจบในทีเดียวแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมได้ทำแบบปกคลิปไว้เยอะมากนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทั้งหมดคือปกคลิปนะครับ ที่ผมทำกับแมปนี้นะทุกคนรวมๆแล้วประมาณร้อยกว่าคลิปได้เกือบสองร้อย สองร้อยคลิป เกือบเกือบสองร้อยคลิปเลยนะครับ หรือว่าสองร้อยคลิปแล้วผมก็จำไม่ได้นะทุกคนก็เนี่ยผมก็ขึ้นรูปให้ดูแล้วนั่นเองนะครับ คือแบบว่าเป็นแบบประจำช่องเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ <laughs> แบบมันไม่มีอัปเดตแล้วนะครับ ก็ feel ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นแบบนี้ต่อนะ ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มตัวของเอ่อ achievement ไว้นะครับ เคลียร์ให้หมดนะครับ ซึ่ง achievement เนี่ยมันเป็น ชิ้นเดียวนะครับ เป็นส่วนของชิ้นเดียวสำหรับใครที่เล่นอยู่นั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่ามันก็ boost ดามง damage ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ก็เออสำหรับแมป Arise Crossover เนี่ยก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่มีอัปเดตนะครับผม